ว่านเป็นชื่อเรียกของพืชที่มีหัวและหรือไม่มีหัว ซึ่งมีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์ มีทั้งที่เป็นพืชล้มลุก เป็นไม้เลื้อยและไม้พุ่ม นิยมปลูกเพื่อนำไปทำยาเป็นสมุนไพรรักษาโรค รวมไปถึงใช้เป็นเครื่องรางของขลัง คนโบราณมีความเชื่อว่าว่านบางชนิดนั้นทำให้อยู่ยงคงกระพัน และเป็นสิริมงคลต่อผู้ที่ปลูก เช่น รางจืด รางจืดเป็นไม้เลื้อยหรือไม้เถาที่มีเนื้อแข็งลำต้นหรือเถานั้นจะกลมเป็นปล้อง มีสีเขียวสดหรือเขียวเข้ม ลำต้นไม่มีขนและไม่มีมือจับเหมือนอย่างตำลึงและมะระ แต่อาศัยลำต้นในการรัดพันขึ้นไป รางจืดสามารถพบได้ทั่วไปในภูมิภาคเขตร้อนและเขตอบอุ่น และตามป่าดิบชื้นทุกภาคของประเทศไทย เจริญเติบโตได้เร็วมากและขยายพันธุ์โดยการใช้เถาปักชำ ใบของรางจืดเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามกัน ลักษณะใบคล้ายรูปหัวใจหรือรูปไข่ โคนใบมนเว้าปลายใบเรียวแหลม ใบกว้างประมาณ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร และยาวประมาณ แปดถึงสิบสี่ เซนติเมตร มีเส้นใบสามเส้นออกจากโคนใบ ส่วนดอกนั้นมีลักษณะออกเป็นช่อห้อยลงมาตามซอกใบ ช่อละ สามถึงสี่ ดอก มีสีม่วงอมฟ้า มีใบประดับสีเขียวประแดง มีกลีบเลี้ยงรูปจาน ดอกเป็นรูปแตรสั้น โคนกลีบดอกมีสีเหลืองอ่อน โคนดอกเป็นหลอดกรวยยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร เชื่อมติดกันเป็นหลอด และมักมีน้ำหวานอยู่ภายใน กลีบดอกมีปลายแยกเป็นห้ากลีบ รางจืดนั้นถือว่าเป็นราชาแห่งการถอนพิษ เช่นใช้ถอนพิษจากยาฆ่าแมลง ยาเบื่อ สารตะกั่ว โดยใช้ส่วนใบหรือรากของต้นที่มีอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไป เป็นการบรรเทาพิษเฉพาะหน้าก่อนที่จะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลต่อไป นอกจากนี้รากของรางจืดยังใช้รับประทานเป็นยาแก้ร้อนใน ส่วนใบใช้เป็นยาพอกแผล ช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ช่วยถอนพิษจากสัตว์หรือพืชที่มีพิษได้ สามารถแก้อาการเมาค้าง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมเบาหวานและความดันได้ แต่ก็มีข้อควรระวังหากกินมากเป็นเวลานานๆ อาจจะทำให้ระบบเลือดตับและไตทำงานผิดปกติได้เช่นกัน